ดังทินกรพรเทเวศวิเศษสมัย ทรงรวมใจไทยทั่วล่าสโมสร พระบารมีปกธานีศรีนาคร ทรงอาทรทรงเมตตาประชาไทย พระปรีชาภูวนาถชาติวิวัฒน์ ยิ่งพิพัฒน์การทหารบันดาลสมัย ทรงสืบสานปณิธานงานก้าวไกล ทุกโครงการทรงสร้างไทยให้วัฒนา เฉลิมพระชนมพรรษามาบรรจบ สิรนพพระทรงชัยไปทั่วล่า อธิษฐานรวมดวงใจไทยประชา เหล่าปวงข้าขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าพลตรีมงคลบุตรดาวงศ์ เจ้ากรมสวัสดิการทหารบก พร้อมด้วยข้าราชการกรมสวัสดิการทหารบก และสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากรมสวัสดิการทหารบก